สวัสดีครับครูและนักเรียนที่รักทุกคน ในเช้าวันหนึ่งที่อากาศสบายๆก็มีไก่ เดินหาอาหาร คุ้ยเขี่ยไปตามริมทาง เพื่อเป็นอาหารเช้า ในเวลานั้นเอง ก็มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ก็หาอาหารเช้าเหมือนกัน ฉันจะต้องจัดการเจ้าไก่ตัวนี้อย่างไรดี ไก่ก็เดินเพลิดเพลินไปในริมทางนั้น นี่คุณไก่ ฉันอยากฟังเสียงอันไพเราะของท่านจังเลย เพราะพ่อของเจ้านั้นก็เสียงเพราะขัน เสียงเจ้าจะเหมือนไหมเนี่ย ไอ้เจ้าไก่ก็ ยิงพยองเหมือนกันเห็นมีคนมาชมเชยและอยากฟังเสียงดู ก็โก่งคอขันเลย ไม่ลืมหูลืมตาหลับตา โก่งคอขันเสียงก็ดังไปทั่ว จังหวะนั้นเองเจ้าสุนัขจิ้งจอกได้จังหวะ อาปากงับไปที่คอของเจ้าไก่ วิ่ง หนีอย่าง คิดว่าคงจะรอด ในเหตุการณ์นั้นเจ้าของไก่คือชาวนา หันมาเจอพอดี วิ่งไล่ตามเจ้าสุนัขจิ้งจอก ปากว่าไอ้นี่ นั่นไก่ของข้านะเจ้าจะไปทำไม ปล่อยมาเดี๋ยวนี้นะ ปากก็ตะโกนมือไม้ก็โบกเวกวิ่งเจ้าสุนัขพอเห็นชาวนาวิ่งตาม ก็วิ่งไม่คิดชีวิตเหมือนกันแล้วก็มีไก่ อยู่ในปากด้วย เจ้าไก่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันดิ้นไม่ได้ถนัดนัก แต่ สิ่งที่เขามีสติ นี่ ก็บอกชาวนาเข้าไปสิ ว่าเนี่ยไก่ของข้า ไม่ใช่ไก่ของท่านซะหน่อย ถ้าบอกอย่างนั้นเนี่ยชาวนาจะได้ไม่ต้องมาวิ่งตาม อาจจะเข้าใจผิดเพราะมันมีไก่หลายตัวเหมือนกันที่มันหน้าตาถ้าเราไม่สังเกตมันก็คล้ายๆกันไปหมด ถ้าท่านบอกเข้าไป ว่าไก่ตัวเนี้ยเป็นของข้าไม่ใช่ของชาวนาซะหน่อย ชาวนาจะได้ไม่ต้องไล่ ไอ้เจ้าสุนัขจิ้งจอกเออจริงแฮะ ก็เลยตะโกนออกไป นี่ไก่ตัวเนี่ยเป็นไก่ของข้าไม่ใช่ของเจ้าซะหน่อย อ้าปากเพิ่มขึ้นมาเป็นไง ไก่ก็หลุดจากปากพอดีของเจ้าจิ้งจอก เท่านั้นเองนะครับเจ้าไก่วิ่งหน้าตาตั้งเหมือนกันชีวิตนี้ข้ารอดแล้ว วิ่งหัวซุกหัวซุนบินกลับไปหา ชาวนา อาหารเช้าของเจ้าสุนัขจิ้งจอกหมดไป ชีวิตของไก่รอดกลับมาเพราะมีสติ สุนัขจิ้งจอกนั้นอด เพราะตัวเองคิดว่าฉลาดอยู่แล้วแล้วคิดว่าบอกอย่างนั้นไปชาวนาคงจะเชื่อ แต่สุนัขจิ้งจอกตัวนั้น ขาดความเฉลียวใช่ไหม ไม่ได้เอะใจ ก็เลยอดเลย เราเรียนครับ เราเรียนเป็นเด็ก saint dominic ที่นี่ลูกของพ่อโก เรียนรู้ก็เยอะอ่านก็มากหนังสือเต็มกระเป๋า ชี้แจกกันมากมายมหาศาล อย่าได้เป็นแค่รู้ และไม่ได้นำไปใช้ อย่าแค่คิดว่าเรารู้แล้วเก่งแล้วฉลาดแล้ว บางทีมันไม่ใช่นะ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบชีวิตของความเป็นมนุษย์ ต้องมีความเฉลียวควบคู่ไป สำคัญก็คือ ต้องมีคุณธรรม อย่าคิดต้องลงมือทำด้วย และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งที่จะเชิดชูในตัวเราครอบครัวของเรา เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนดีของครอบครัว และไม่ทำอะไรที่เสียหายให้กับประเทศชาตินี้ ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง ในฐานะที่เป็นเด็กไทยคนหนึ่ง ในฐานะที่เป็น ลูกพ่อบอสโก เป็นนักบุญที่ดูแลเรามาตลอด มีพี่ dominic เป็นแบบอย่างเยี่ยงอย่าง เพราะฉะนั้น ควรจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาไว้ในตัวเรา วันนี้ ตั้งใจเรียนอย่างดีพร้อมจะสอบด้วยความมุ่งมั่น ทำให้เต็มกำลังมากที่สุดที่จะทำได้ ขอให้ทำให้เต็มที่ก่อน ผลออกมาเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่ง แต่ต้องมีความเชื่อมั่นว่าเราทำเต็มที่แล้วมีเพียรพยายามแล้ว ขอให้มีความสุขในการเรียนในวันนี้สวัสดีครับ